สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเสื้อเข้ารูปนะคะ แขนประมาณ4ส่วนเป็นกระบอกตรงๆ แขนตรงๆนะคะ เป็นคอตั้งกว้างๆผ่าหน้า จะทำคล้ายๆกับกระดุมจีนนะคะ5แถว ด้านหลัง ต่อเส้นกลางค่ะ เข้ารูป ทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อก 38 อกจริงที่ใส่ไซส์นี้ก็ประมาณ 34 นิ้วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ช่างก๊อปแม่แบบเสื้อมาเลยนะคะ เป็นปิดเกล็ดไหล่เต็มเป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะ ตั้งแต่ EP ที่ 252 ไซส์ S นะคะ อก 34 จนถึง 259 นะคะ 5XL นะคะ อก 48 นิ้ว เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบออกมาได้นะคะ แนวงานตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นกระดุมจีนนะคะ ประมาณ 5 แถว เสื้อจะยาวนิดนึง เสื้อยาวนี่แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้เราจะทำอยู่ประมาณสะโพกก็เกือบ 25 นิ้ว ใส่กับกางเกงได้ ถ้าใส่กับกระโปรง 23 ครึ่ง ใส่กับกระโปรง 23 ครึ่ง ตีมาเลยค่ะ ด้านข้างขึ้น 1 เซน ด้านหน้าลง 1 เซน การลงด้านหน้าเนี่ยเพื่อไม่ให้แบบเขาจะมีหน้าอกนะคะ เพื่อไม่ให้เสื้อเขาแบบเต๋อๆถ้าในแนวเนี้ย เราจะลงอีกนิดนึง แยก งานตัวนี้เขาจะเป็นลิ้นนอกตัวนะคะ เป็นลิ้นนอกตัว ถ้าเพื่อนๆจะเอาในตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ถ้าเอาในตัวเนี่ยตรงที่คาดเนี่ย เขาจะหนาเลยทำเป็นลิ้นนอกตัวนะคะ เราจะแยกตรงเส้นสะโพกเล็กนะคะช่วย ให้ชายลงไปอีกนิดนึงเขาจะได้ไม่เต๋อๆนะคะ ประมาณ1เซน แยกอีกประมาณ1เซนนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นงานเข้ารูป แยกชิ้นนะคะ เราจะปิดตรงนี้ เป็นงานแบบแยกชิ้นนะคะ เข้ารูปเราจะปิดเส้นเนี้ยลงมา1เซนเส้นเอว จากเส้นเอววัดลงมา1เซน เราจะดึงเส้นเนี้ยให้เขาตึงกระชับแนบไปกับแผ่นหลังนะคะ อันนี้จะมีต่อกลางหลัง เป็นแยก3ชิ้นนะคะแยก ตัดที่เส้นเอวค่ะ ปิดลงมา1เซนปิดตายนะคะ ได้แล้วเราจะแยกที่เส้นสะโพกเล็ก ถ้าเป็นชุดเดทเราในส่วนนี้เราปิดแล้วในส่วนนี้เราไม่แยกนะคะถ้าเป็นชุดเดทอันนี้เป็นเสื้อ แยกมาที่1เซนค่ะ ชิ้นหลังเรียบร้อย ชิ้นหน้าเราจะปิดเกล็ด แม่แบบที่ช่างก๊อปมาเนี่ยเป็น แม่แบบเข้ารูป เกล็ดไหล่เต็มนะคะ ปรับไหล่หาวงแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปก๊อปออกมาได้นะคะช่างทำลงไว้ตั้งแต่ไซส์ S ถึง 5XL เลยนะคะ ปิดวงแขน เป็นเส้นคัดนะคะ ขึ้นจากบันหน้าประมาณครึ่งนิ้ว ได้แล้วเราก็วนตรงนี้ให้เขากลมๆนิดนึง ให้เขามนๆ ขีดเส้นอกสูงไว้นิดนึง ตอนไปวางผ้าเราจะต้องกิ้งเส้นนี้นะคะ เป็นแขนสี่ส่วน แขนตามรูปเนี่ย เขาจะเป็นออก กระบอกนะตรงๆแขนตรงๆลงมาเลยไม่บาน แต่งานแนวเนี้ย เขาจะมีบานก็มีนะคะ สี่ส่วนประมาณ จากหัวแขนนะคะ44เซน ประมาณ17นิ้วครึ่ง ได้แล้วตีมาตรงๆค่ะ แขนก็จะเป็นแนวแบบตรงๆแบบเนี้ยแค่เนี้ย ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาแขนบานแนวนี้แขนบานก็มีนะคะ เราก็ จากที่เราตีตรงมาเนี่ยเราวัดออกมาสัก3เซน ใช้ไม้โค้งค่ะ เราขึ้นนิดนึง ถ้าอะไรที่บานๆนะคะ ถ้าเราตีเส้นตรงนั้นเนี่ยอะไรที่เราดีดบานเนี่ยเราจะขึ้นนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาทิ่มลงนะคะ เราก็ขึ้นสักเซนหนึ่ง อันนี้จะแยกเป็นแขนบานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาตามรูป แขนตรงนะคะจากเส้นนี้ก็ตีตรงๆมาก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ช่างจะทำแขนบาน เราตัดวัดลงมาประมาณ นิ้วครึ่ง ตัดมาที่เส้นกลางนะคะเราจะดีดให้เขาบานนิดนึง ตีเส้นกลางลงมาค่ะ เราจะให้สักบานสัก21 นิ้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้แล้วแต่งค่ะ จะประมาณนี้นะคะ 21 นิ้ว ประมาณนี้นะคะเนี่ย แขนบาน ตอนนี้เรามาดูในส่วนของคอเสื้อ คอเสื้อเนี่ยถ้าเป็นไซส์เล็ก เป็นคอตั้งฟ้างๆนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กไหล่แคบเนี่ยก็จะออกมาประมาณจากข้างคอเนี่ย2 นิ้ว มีเพื่อนๆถามถึงคอตั้งแบบฟ้างๆนะคะ อันนี้เป็นไหล่40 เซน ออกมาถึงถ้าจะฟ้างนะคะออกมาถึงเส้นคัดนี้ได้เลยนะคะ ประมาณ2 นิ้วครึ่ง ไหล่เขาก็ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าไหล่แขนเสื้อตัวนี้เขาไม่มีจีบก็จะตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะประมาณ เกือบ3 นิ้วก็ใช้ได้อยู่นะคะแต่ถ้าหากจีบมาตรงนี้เหลือน้อยเราก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยเราใช้ดูเอานะคะดูตามแบบ เนี่ย2 นิ้วครึ่ง ความลึก3 เซน จากปุ่มคอนะคะ3 เซน จากข้างคอนี้2 นิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็นงาน เข้ารูปนะคะ เราจะปิดคอ ปิดคอมาที่1 เซนนะคะจากจุดเนี้ย1 เซน ถ้าเป็นงานเข้ารูป คอเราต้องปิดนะคะ ตรงนี้เขาจะได้แบบ เนียนเรียบนะคะไม่พอง ได้ในส่วนนี้จากมุม เราขึ้นมา3 เซนครึ่ง เขาจะเป็นคอตั้งแบบออกปัดปาด กว้างๆนะคะ คอหลัง เราจับจุดข้างคอนะคะแล้วก็ไล่มา เราจะลงเซนครึ่งค่ะจากจุดนี้นะคะลงเซนครึ่ง ตีมานิดนึงค่ะ เป็นคอตั้งกว้างๆออกปาดๆนะคะ เราวัดคอหลังไว้ค่ะ14 เซน ด้านหลังเป็นเส้นคัด เป็นแยกชิ้นนะคะแนวผ้าไหมเนี่ยตัดแยกเป็นชิ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าผ้าน้อยเนี่ย เป็นผ้าไทยบางทีผ้าน้อยเนี่ยเราสามารถจับ เย็บเป็นเกล็ดได้นะคะต่อกลางหลัง คืองานผ้าไทยเนี่ยไม่ตายตัวนะคะ เนี่ยถ้าผ้าน้อยเราสามารถ ต่อกลางหลังแล้วจับ เย็บเป็นเกล็ดได้นะคะ ด้านหน้า วัดคอด้านหน้าไว้ค่ะ16 เซน ดูตามแบบ เป็นคอตั้งนอกคอนะคะ เพราะว่าแนวคอเนี่ยเขาจะไม่นอน เราดูตามแบบนะคะคอเขาไม่นอนก็เป็นคอตั้งนอกตัว ตีเส้นตรงๆมาค่ะ ตีเป็นฉากตรงๆขึ้นมาค่ะ เราดูที่คอหลัง14 เซน วัดเข้ามาค่ะเป็นคอหลัง14 เซนจากจุดนี้นะคะคอหลัง14 เซนอันนี้ด้านหลัง คอหน้า16 เซน จากจุดนี้ก็วัดมาค่ะ16 เซน ตีเป็นฉากขึ้นมาค่ะ จากมุมนี้เราวัดขึ้นมา3 เซนครึ่ง จุดนี้นะคะ3 เซนครึ่ง ประมาณนี้นะคะตรงนี้ให้เขาแบบนอนๆเสมอกัน ด้านนี้คือคอหลัง อันนี้คือคอหน้า ได้ในจุดเนี้ยมุมเนี้ยเราตีเป็นฉาก เราจะใช้คออยู่ประมาณ3 เซนครึ่ง อันนี้ด้านหน้า วัดมาเลยค่ะ3 เซนครึ่ง ถ้าไม่ชอบใหญ่นะคะ3 เซนได้นะคะ แต่ถ้านิ้วหนึ่งเนี่ยเล็กไป อันนี้ใช้อยู่3 เซนครึ่ง ได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นคอดูนะคะ ถ้าเป็นแนวคอหรือแนวปกเสื้อเนี่ยขึ้นคอดูทุกตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบ ไม่เข้ารูปเป็นแบบออกทรงหลวมนะคะ EP ที่167นะคะไซส์ S จนถึง174นะคะ 5XL อันนี้เป็นเข้ารูป เขาจะมีคาด คอตั้ง เขาจะคาดตรงนี้นะคะประมาณ เส้นที่คาดเนี่ยจะเป็นไส้ไก่ประมาณ1กระเบียด1กระเบียดนะคะ ตอนนี้ดูถ้าเสื้อสั้นเนี่ยจะได้4อันนะคะ ถ้าเสื้อสั้นเนี่ยจะได้4อันแต่ถ้าเสื้อยาวเนี่ยตามแบบเขาจะ5อันนะคะ ความยาวของแต่ละอันเนี่ย แล้วแต่เลยนะคะแต่ตามแบบเนี่ยเขาจะยาวนิดนึง เราวัดลงมาค่ะตีเส้นนี้เป็นหลัก ตีออกมาตรงๆไส้ไก่ประมาณ ครึ่งนิ้วแบ่งครึ่งก็เป็น1กระเบียด ครึ่งนิ้วแบ่งครึ่งก็เป็น1กระเบียด จะประมาณนี้ ไส้ไก่นะ เขาจะประมาณ1กระเบียดเนี่ย แล้วเขาจะพับเป็นมุม แบบเนี้ย แล้วก็ใช้เย็บ เขาจะเย็บลงมา อันนี้เขาจะเว้นช่องเป็นสำหรับติดกระดุม ตรงนี้ก็จะเย็บกดนะเขาจะ อยู่ฝั่งเนี้ย แล้วก็ย้ำๆแล้วก็พลิกมา พลิกมาตรงนี้ก็จะกดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้เขาก็จะเป็นมุมสำหรับติดกระดุมนะ อันนี้ลองวางให้ดูคร่าวๆนะคะอันนี้เป็น ตอนนี้เรา ความยาวตัวนี้เขาจะเป็นสายยาวอยู่ประมาณ2 นิ้ว ความยาวเนี่ยบางทีก็จะมีนิ้วครึ่งก็มีนะขึ้นอยู่กับแบบนะแต่ดูตัวนี้เขาทำแบบยาว ก็ประมาณ2 นิ้วช่วงที่ห่าง3 นิ้วครึ่งนิ้ว3 นิ้วครึ่งนิ้ว3 นิ้วครึ่งนิ้ว อันนี้ขึ้นอยู่กับความยาวเสื้อนะ ถ้าเสื้อสั้นเนี่ย อาจจะไม่ถึง3 นิ้วนะ เราลองขึ้นคอดูนะคะ เราต้องขึ้นคอนะคะเพราะว่าตรงที่เราสร้างคอเนี่ย ในส่วนเนี่ยเขาจะโค้งเขาจะเกิน ถ้าเราไม่ขึ้นคอเนี่ยเดี๋ยวเหลือ ได้แล้วเราขีด คอใหม่เนี่ยตรงจุดไหล่เนี่ยเขาจะเกิน คอหลังวัดคอหลังใหม่14 เซน ได้ในจุดนี้เรามาจับ ประมาณนี้นะคะ เรามาจับตรงเนี้ย จะมี2แนว ตรงด้านหน้า เราจะไม่ให้เขาแบบเกยกันถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเกยกัน เราจะเอาแบบชนกันพอดี หรือว่าเราจะให้เขาห่างกันประมาณกระเบียดหนึ่ง ขึ้นอยู่กับแบบเลยนะคะเราก็วางลงไปเนี่ยนอนๆก็ใช้ไม้ วางตามเส้นกลาง เราก็ตีลงไปได้เลยอันนี้คือ เขาจะชนกัน ถ้าแนวเนี้ยเขาจะชนกัน เนี่ยก็จะมีการตัดทิ้ง แต่ถ้าเราต้องการให้เขามีช่องนิดนึง เราก็เข้าไปประมาณ ครึ่งเซน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เนี่ย ตี แต่เราจะต้องวางอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ไม่นั้นเนี่ย เขาจะเกิน เขาจะเกยกัน แล้วจะไม่สวย ก็เรียบร้อยนะคะ เห็นแบบสวยดี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ